สวัสดีค่ะ พบกับสาวปลาไหลคนภูไท Mukdahan ก่อน ไปเลาะเบิ้งเห็ดโป ไปสิไปเลาะเบิ้งเห็ดโปแถวเราห้วยที่มันเคยอ้อนะมันอ้อแต่6 ปี เดี๋ยวเราสิพากันไปเบิ้งป่าย ว่าสิได้อยู่บ่ หาเห็ดโปมาซ่องมึงเห็ดโปอยู่ดอนนี่นะแต่เก่ามันเคยอ้อแต่6 ปีเห็ดโปน้ำแกง มาแล้วพอเห็ดผึ้งก่อนมีชื่อฮอนมีดมาเนี่ย ตัด
เกาสิมาขุดเห็ดโปะโดยเฉพาะเนี่ยได้เห็ดผึ้งค่ะบักอีหลายหนึ่ง
เห็ดผึ้ง
มึงค่ะ มึงแน่ นี่แกงเห็ดผึ้งแล้วมื้อนี้
ตัดตีนมันออกก่อน
เบิ่งค่ะเบิ่งนี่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  เมื่อวานมีเห็น ตาเซอร์กับเลยนี่ได้สองคนนะ
อีอุ้ยมันเท่าเลยมั้ยจังนี่อุ้ยมันเท่าแล้ว
เอาเฮ้ยยายนั่นเอสเซอร์มันนั่น แล้วพอออนเอสเซอร์อุ้ยของเมื่อวานนี่ละกันพอดีเนาะ
เราจะได้อยู่บ่แบบนี้ เฮ็ดอันนี้เราจะเอาอยู่บ่ล่ะเฮ็ดซื้อกับเฮ็ดอันนี้
เอ้า สองดอกงามๆค่ะ ตะมุตะมิเลยใส่นี่ เด้อไม่เห็น
เขาเอิ้นเห็ดผึ้งเพิ่นแล้วไม่จักได้ล่ะ เพิ่นเลยรู้จัก กรุณาเม้นบอกด้วย
กรุณาบอกด้วยแต่การจะไป ดอกน้อย <laughs> ตะมุตะมิ
กำลังออกก็ได้ มันกำลังออกก็ได้แต่ว่า มันอืดมันก็มีไล่ปลาเหลือเนาะ โอ
มันก็ออตามร่องเนาะ
้ โหในงามท่านี่
พอดีเลยนี่
เดี๋ยวรอหาเบิ่งอีกจักหน่อย เท่านี้แหละ
มันน่าจะอยู่ตามต้นยางอ้อตาม
โอ้ยยังงามอยู่ด้วยนี่อุ้ยยังแข็งอยู่เลย
ยังแข็งกระดกเลย ปัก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 
เฮ้ย หาก็ยังแข็ง
แข็งปักเลย
เห็ดผึ้งหัว
เห็ดผึ้ง
นี่ดอกหนึ่ง ยังนุ่มอยู่ยังแข็งอยู่
โอ้ยังนุ่มเลยอันนี้นั่น
พอดีใช่ไหม
แสดงว่าที่กูอ้อเห็นมึงกูได้เมื่อวานเท่านั้นมันกำลังเริ่มอ้อเนาะ
ว้าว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 
ที่ได้เมื่อวานนี่นะ โอ้
คักคักคัก
สงสัยเขาจะได้เห็ดผึ้งแล้วมือนี้เห็ดโปะไม่ได้แล้ว
ต้องไงดีใช่ปะ
เห็ดผึ้งก็เอาเด้อเดี๋ยวนี้ นี่ มันกำลังอ้อ
ตัวเขาไม่ได้เค
ดู ดิ สวยมากเลย น่ารักน่ารักงามๆเลย ไง ทุกคนเท่าวะ
เล็กหน่อยมันนึง
เท่าวะเสียดาย
ปอด
คุณผู้ชมสวยๆเลย
นี่อีกสองดอก อุ้ยมันในสื่อมัน
โอ้ยซื้อ
อุ้ยมันในสื่อมันกำลังเดิน
ทมไว้เก็บเอาแต่เพราะนั้นแล้ว ได้เห็ดได้เห็ดได้เห็ด มาให้โปะได้เห็ดผึ้ง พอไปให้เห็ดผึ้งได้เห็ดโปะ ไปชีวิตคนเฮา ยุคโควิดค่ะตอนนี้ เฮาปลาอย่างเดียว
เอาเสือเดี๋ยวเสืออีกวะละ อุ้ยอันนี้ห้าแฝด ห้ามจนแฝด
ว้า ไปพอแกงแล้วเฮา เบิ่งแน่เต็มกระตาแล้ว